สวัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกับยายจันหอมอีกแล้วจ้ะ ยายจันหอมกินผัดกะเพราจ้ามื้อเนี่ย เบิ่งดูจ้าทุกคน ยายจันหอมกินผัดกะเพราจ้ามื้อนี้ ผัดกะเพราไข่ดาว กินเส้นหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้ก็แม่นเส้น มื้อนี้ยายจันหอมก็เลยอยากกินผัดกะเพราเผ็ดๆอะจ้ะ กินหัวหอม ยายจันหอมย่านบ่อิ่ม ผัดหลายเติบ แต่ว่าก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้จ้ะทุกคน อันไหนที่อันเฮาก็มาอุ่น อากาศก็บ่ดีจ้ะทุกคน ฝนตก มื้อนี้ฝนตก ตกแต่มื้อคืนนี่ล่ะจ้ะ ห่าลางมื้อก็ฝน ห่าลางมื้อก็หิมะ แม่นฝนแม่นลมแฮงหนาวก็หิมะลงจ้ะพี่น้อง คันมีลมนี่หนาวบวกขึ้นไปอีก เป็นซั่น ห่าลางมื้อมันติดลบ เทิงแอร์เทิงดังไฟล่ะจ้ะ เผ็ดถึงใจคัก เผ็ดถึงใจคักทุกคนเลย กะเพราบ้านเฮา จุดจัด ทอดไข่ดาวพอเป็นยางตูม ติ๊กต็อกหาแต่คืนมาพี่น้องก็ว่าข้อยเฮ็ดผิดกฎหยังบุโตข้อยเองข้อยก็บ่รู้เรื่องข้อยก็งง ข้อยบ่รู้ว่าข้อยผิดกฎอิหยัง อั่น ติ๊กต็อกข้อยหายไปตั้งสี่ห้ามื้อ ก็งงอยู่เท่าปานนี้แหละจ้ะ ที่แรกว่าลูกสาวสิมาเฮ็ดให้ เขานานมาหลาย ติ๊กต็อกคืนมาอีก <laughs> บัดนี้ข้อยก็งงเท่าปานนี้เดะข้อยบ่ทันรู้เดะ ว่าข้อยผิดเรื่องหยัง ข้อยก็บ่รู้คือเก่าล่ะ ว่าแม่นอั่นเขาให้เขียนอิหยังเข้าไปแล้วบ่ บ่ได้แท้มันเจ้าของเฮ็ดผิดกฎก็ก็บ่รู้คือเก่าเดะผิดกฎแนวใด <laughs> เปิดได้แล้วเมื่อคืน ตื่นขึ้นมาตีสอง พี่น้องบ้านเราหาก็ตื่น ยาม ยามยายจันหอมนอน พี่น้องก็ตื่นเนาะ ห่าลางคนก็มาตากข้าว ลางคนก็มาร่อนข้าว ลางคนก็เกี่ยวข้าว โอ๊ย คิดฮอดบ้านไร่บ้านนาเราสมัยแต่กี้ เห็นเขาเจ้าบ้านเราตากข้าวตากน้ำพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านเรา สมัยซุมื้อนี้สำบาย มีรถเกี่ยวรถดูดก็ว่าไป สมัยยายจันหอมบ่ทันได้มาประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ โอ๊ย สมัยแต่กี้เฮ็ดนา สมัยแต่เป็นเด็กน้อยน่ะเพิ่นตีเอาเนาะเฮ็ดเป็นฟ้อนขึ้นตีเอา มาต่อมาก็ก็มามีก็ต่อมาก็มาเอาหาลางคนมีงัวมีควายก็เอายำเนาะจ้ะยำเอาใส่ผ้าเขียวยำแต่กี้โอ้ยยำเป็นเฮ็ดเป็นลานเอายำขี้ควายเพิ่นนั่งว่ายำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ให้เฮ็ดเป็นลานต่อมาก็มีผ้าเขียวอันนี้สมัยแม่ยายหอมมาอยู่กับปู่กับย่าเนาะกู้ข้าวฟ่อนใหญ่พี่น้องยามมื้อยามมื้อแลงก็หอบไว้หอบไว้สี่สอสี่ร้อยห้าร้อยจั่งซี้สี่ร้อยห้าร้อยมัดจั่งซี้ยามมื้อเช้าตีสี่ตีห้าไปเหยียบเอาเหยียบเอาจ้ะพี่น้องข้าวฟ่อนบักใหญ่ใหญ่แหมก็คือวิถีบ้านเราเราวิถี อั่น ชีวิตบ้านเราเนาะมันก็เป็นจั่งซั้นทุกคนเขาเจ้าก็เฮ็ดกันจั่งซั้นกู้ข้าวฟ่อนใหญ่ยามมื้อแลงก็แล่นหอบไปแฮ่งหนาวเนาะสมัยแต่กี้เดือนสิบเอ็ดสิบสองเกี่ยวข้าวซั่วสิแล้วเกี่ยวเอามือเอาเกี่ยวเอาเด้อจ้ะพี่น้องบ่มีรถดูดเด้อเอาเกี่ยวเอา อั่นรายวันก็บ่แพงเด้สมัยแต่กี้พี่น้องรายวันมื้อละสามสิบบาทเขาเจ้า อั่นให้ผู้เฒ่าพากันไปเกี่ยวเป็นรายวันลงงานหกสองโมงเช้าเลิกห้าโมงแลงเด้สมัยแต่กี้เลี้ยงลูกน้อยเกี่ยวข้าวหอบข้าวดำเองเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสมัยแต่กี้พี่น้องเราก็เห็นหมู่เจ้าตากข้าวตากน้ำจั่งซี้โอ๊ยข้อยออนซอนข้อยคิดฮอดสมัยแต่กี้สั่วสิได้มานั่งอยู่ซื่อซื่อพี่น้องเอ้ยคักเติบพู้นล่ะซุมื้อนี้อยู่ซื่อซื่อก็สั่วสิได้อยู่ซื่อซื่อพี่น้องเอ้ยสมัยแต่กี้มาประเทศนอร์เวย์ใหม่ใหม่ความรู้ก็บ่มีพ่อใหญ่เก่าพามา เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดงานนี้แล้วเนาะความรู้บ่มีเนาะก็ทำความสะอาดนี่ล่ะจ้ะส้วมบ้านผู้ใดยายจันหอมสิบ่ได้ไปล้าง มันดัน ลึงดันแวกวิสแกลโอสุไปทั่วทีปทั่วแดนวัดสะเกอเน่เหมือนพี่น้องเขาเอิ้นวัดสะเกอเน่เนาะอยู่นี่แต่บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าทำความสะอาดเบิดหลังอะจ้ะยามเพิ่นขายยามบ้านเช่าอั่นเขาเจ้าให้คนบ้านเช่าเขาเอิ้น leilighet เนาะบ้านเออบ้านเฮาเขาก็สิเอิ้นโฮสเต็ลโฮสต้อยไปเนาะพี่น้องห่าเที่ยข้อยก็ลืมเด้เพิ่นก็มีคนออกจั่งซี้หรือว่าเขาขายจั่งซี้เขาก็จ้างตุข้อยไปเราก็ไปเหมาเอาจากทุกคนเฮ็ดว่าซั้นหนาวก็บ่ว่าหนาวมันขนาดหน้าร้อนก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวเดะยายจันหอมอะตั้งแต่กี้ทะเลแข็งทะเลหน้าบ้านก็คือยายจันหอมบ่ได้อยู่คลิปสั้นๆเนาะจ้ะยายจันหอมอยู่มันดันอันไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปสามีเลาก็แฮ่งบ่สำบายเนาะเลาก็ป่วยฟ้องแล่นมาเบิ่งผัวฟ้องแล่นเฮ็ดเวียกยามมื้อแลงผัวก็ไปท่าอยู่หน้าบ้านเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่บ่แม่นว่าฝนตกข้อยบ่ไปก็ได้บ่แม่นเดะพี่น้องคือแม่นสิฝนตกหรือว่าน้ำแข็งลงก็ช่างต้องไปแล้วก็เวลานี่ก็ต้องเป็นใหญ่เวลาถ้าเราว่าสิไปสามโมงเราก็ต้องฮอดสามโมงบัดนี้ก็ไปโรงเรียนเลิกเรียนฟ้าวขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานสองหลังสั่วสิแล้วก็สามโมงแลงมาฮอดบ้านก็ไปต่ออีกว่ามันสู้คักอยู่ดอกสมัยแต่กี้มาอยู่ใหม่ใหม่ภาษาอังกฤษก็บ่ได้พอโตพี่น้อง มาเรียนก็อ่านภาษาไทยบ่ได้ก็ อ่านภาษาไทยบ่ได้ก็มาแปลบ่ได้คือเก่าพี่น้อง มี dictionary ก็สิเป็นหยัง dictionary ภาษาไทย ภาษาไทย นอร์เวย์ อังกฤษเนาะ ภาษาไทยเราบ่ได้แล้วเราสิไปเราเราเราสิไปรู้หรือว่า <laughs> คันเว้ามาก็ว่าทุกข์ก็ทุกข์อยู่ดอกพี่น้องทุกข์หลายอยู่ สั่วสิสู้คักอีหลีสู้คักอีหลีเดะขนาดไปจั่งซี้ฝนตกพี่น้องเทิงฝนเทิงหิมะลงเสียยายจันหอมก็สิมีเสื้อกันหนาวห่มย่างไป ขี่รถบ่ได้ย่างพี่น้องกับลูกสาวนี่แฮ่งสู้กันคักลูกสาวอั่นคุณนายไก่นี่ ผู้คักแหน่ไปนำแม่เนี่ย สู้จนว่า โอ้ย คลิปนี้ก็ว่ายาวแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ กดแชร์กดไลค์ให้ยายจันหอมเด้อจ้า ฝากเนื้อฝากตัวแหน่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ให้กำลังใจผู้กดแชร์กดไลค์ให้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า